สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bell Likes Review Channel นะคะ ก็ช่วงนี้ต้องขอโทษด้วยเนาะว่าเบลออกวิดีโอมาเนี่ย น้อยกว่าปกติไปนิดนึงเนาะอัปเดตเรื่องชีวิตสั้นๆนิดนึงก็คือเดี๋ยวเบลก็จะกลับไทยแล้วนะคะ มาดูไบเนี่ยทำงานได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็คือได้ plan กำหนด plan มาค่อนข้างจะชัดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละว่ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับไทยแล้วนะคะ เพราะว่าไปทำงานต่อที่เหลือเนี่ยที่ประเทศไทยนะคะ ก็มี situation นิดหน่อยเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ก็เดี๋ยวเบลต้องเอ่อกลับไทยนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องของ ดูไบ journey เนี่ยก็คิดว่าคงจะจบแค่เพียงเท่านี้แหละค่ะ ก็คิดว่ามันน่าจะจบที่กระเป๋า ฮาซานนะคะ ก็คงไม่ได้สานต่ออะไรแล้วนะ ถามว่า มีทักไปถาม เอส เอ บ้างไหมหาของเนี่ย ก็มีนะ เบลก็ทักไปถามเขานะคะ แต่ก็ เบลมีสอง เอส เอ เนาะ เอส เอ คนที่หนึ่งเนี่ย คือคนที่ อยู่สาขาดูไบมอลล์แล้วก็ เอส เอ คนเก่า refer มาให้ เบลก็มีเปิดเปิดบิลกับเขาไปสักประมาณ หกเจ็ด หมื่นบาทนะคะ แต่ว่าข้อจำกัดของ เอส เอ คนนี้เนี่ยคือเสาร์อาทิตย์เขาค่อนข้างยุ่งมากเลยนะคะ เบลเคยพยายาม WhatsApp ไปขอทำนัดเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือเขาไม่รับนัดเลยนะคะ จะทำนัดให้เบลอะก็คือวันธรรมดา ซึ่งกว่าเขาจะตอบเบลกลับมาเนี่ยมันก็อ่ะผ่านพ้นเสาร์อาทิตย์ไปแล้วเนาะแล้ววันธรรมดาคือเบลค่อนข้างยุ่งมาก เบลก็เลย ยังไม่ได้กลับไปหา เอส เอ คนนี้อีกเลยหลังจากที่เบลเปิดบิลไปประมาณ หกเจ็ด หมื่นบาทกับเขานะคะ แล้วก็อย่างตอนนั้นเองอ่ะเขาก็บอกเบลว่าเอ๊ะเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีเอ่อมินิโบลีที่เบลที่เบลตามหาอยู่หรือฮาซานเขาก็จะเรียกมาปรากฏว่าผ่านมาเนี่ยก็คือสองเดือนนะคะก็คือแบบไม่มีเรียก แต่ตัวเบลเองก็ไม่ได้กลับไปหาเขานะเพราะเขาบอกว่าให้ไปวันธรรมดาแล้วเบลยังหาวันไปไม่ได้อ่ะ ก็จบไปกับ เอส เอ คนนี้นะ ถัดมาอีก เอส เอ อีกคนหนึ่งที่ให้กระเป๋าฮาซาวมา คือคนเนี่ย WhatsApp แทบไม่ตอบเลยทุกคน WhatsApp WhatsApp ไม่ตอบเลยค่ะเบลเนี่ยส่ง list ของที่เบลอยากได้กับเขาไปอีกประมาณอย่างต่ำๆอ่ะ ห้าหก ชิ้นน่ะ คือส่งไปเยอะมากนะคะแต่เขา เอ่อไม่อ่านนานมากๆแล้วก็สักพักหนึ่งอ่ะพอเบลจะส่งอะไรเพิ่มเบลมาดูอ้าวปรากฏว่าก็ขึ้นอ่านนะคิดว่าคงมาอ่านทีหลังอ่ะซึ่งนานมากแล้วแล้วเขาก็คือแบบ ไม่ได้แบบแคร์ที่จะต้องตอบกลับนะคะก็คือก็ก็เห็นแล้วว่าอ่านแต่แบบไม่ตอบขนาดเราทักไปนะส่ง list รายชื่อของนะว่าแบบ เออมีไหมถ้ามีก็คือเอานะคะก็คือแบบส่ง online payment เบลก็ตัดบัตรซื้อเลยก็คือแบบ เขาไม่สนใจเราเลยนะคะ เอส เอ คนหนึ่งหมายถึงว่าทาง WhatsApp นะแต่ก็เชื่อว่าถ้าไปเจอเป็นแบบว่าเป็นตัวเป็นตนเนี่ยก็ ก็เขาก็น่ารักกันทั้งคู่แหละเออแต่ทั้งนี้ก็ <sighs> การสร้าง relationship ใหม่กับ เอส เอ เนี่ย มันใช้เวลาจริงๆ มันใช้เวลาแล้วก็ใช้เงินแล้วก็ใช้ effort ในการไปนะคะ เออ ก็คิดถึง เอส เอ คนเก่าๆนะคะ ก็อย่างคนเก่าเนี่ยพอเราสร้าง relationship กันมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย หลังจากนั้นมันช้อปปิ้งออนไลน์ได้อะมันก็แบบสะดวก หรือว่าแบบทุกครั้งที่เข้าไปอะเรารู้แน่ๆว่ามันมันมีของที่เราอยากได้แล้วเราค่อยไปซื้ออย่างอื่นแบบ add on top เออเบลเบล prefer อย่างนั้นมากกว่าว่าอย่างน้อยเนี่ยเข้าไปในช็อปอะสักมีสักหนึ่งชิ้นแหละที่เราอยากได้อะเนาะเราที่เหลือเดี๋ยวเราซื้อ on top ก็ค่อยว่ากัน อ่ะแต่ส่วนว่า เอส เอ ของเบลที่ไทยเนี่ยก็น่ารักดีอยู่แล้วนะคะ ก็ยังขอบคุณที่ยังคอยดูแลเบลเสมอมานะคะ แม้เบลจะมาอยู่ดูไบแล้วก็นอกลู่นอกทางซื้อทำยอดกับสาขาที่ดูไบไปบ้างนะคะ แต่แต่เอ่อ เอส เอ เบลเขาก็ยังรู้นะคะว่าเบลเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกลับไทยไปยังไงเบลก็ไลน์ไปบอกเขาเรียบร้อยแล้วว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ช่วยดูแลต่อด้วยค่ะกำลังกลับไทยแล้วค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ อัปเดตสั้นๆเกี่ยวกับ ชีวิตของเบลที่ดูไบนะคะ อีกไม่นานก็จะจบลงแล้วนะ อ่ะทีนี้มาเข้า topic กันนะคะ ว่าวันนี้จะพูดเกี่ยวกับ สิบ สิ่งนะคะอ่ะสิบสิ่ง สิบ สิ่งนะที่ เบลซื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่า เอ๊ะถ้ากลับไปเริ่ม journey ใหม่เนี่ย อาจจะ คิดให้เยอะขึ้น และอาจจะไม่ซื้อสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังกันนะคะอขออนุญาตเปิดโพย ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นชิ้นที่เบลจริงๆ เพิ่งซื้อมาเมื่อเร็วๆนี้นะ นั่นก็คือสาย Apple Watch นะคะอ่ะ Apple Watch ที่เพื่อนๆเห็นเบลใส่อยู่เนี่ย ก็เป็นคอลเลกชันของ Hermes นะคะ เป็นตัวหน้าปัด Hermes อะดูจากหน้าปัดน้องม้านี้นะ อ่ะแล้วเวลาซื้อเนี่ยเบลก็ซื้อมาพร้อมกับสายหนังของเขาใช่ไหมคะ ค่าตัวสายหนังเนี่ยก็อยู่ประมาณแบบหมื่นกว่าบาท ไอเราก็นึกว่า เออก็คงไม่เป็นไร เราก็แบบถอดคอยถอดเข้าถอดออกสายหนังเนี่ยก็เอาไว้ใส่ไปทำงานเนาะแล้วเดี๋ยวเวลาเราไปยิมเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็นสายยาง แต่เพื่อนๆเชื่อไหมสุดท้ายเนี่ยไอสายหนังที่เบลซื้อมาเนี่ย วางนอนแหมนะเบลแบบขยันเปลี่ยนอยู่ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์แรก หลังจากนั้นก็คือขี้เกียจเปลี่ยนสายมากๆเลย เพราะว่า Apple Watch รุ่นใหม่เนี่ยเราใส่นอนด้วยนะคะ แล้วก็สายหนังของ Hermes เนี่ยใส่ใส่นอนมันไม่สบาย ก็คือกลางคืนใส่เป็นสายยาง ตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยก็ไปยิมนะคะ ไปยิมเสร็จปุ๊บกลับมาเนี่ยต้องถอดแกะสายอ่ะเปลี่ยนเป็นสายหนังปุ๊บออกไปทำงาน ไปทำงานกลับมาตอนเย็นปุ๊บ ก็ต้องแกะอีกนะ เปลี่ยนออกมาเป็นสายยางอีกทีนึง ไม่สะดวกสะดวกแกะอย่างนั้นนะอยู่แค่สัปดาห์แรกนะคะ แล้วอย่างหนึ่งพอใส่สายหนังนะคะ ก็ เอ่อ บางทีก็เป็นกังวลเวลาเบลล้างมือ ทำให้รู้สึกว่าเออใส่สายยางมาแล้วมันสบายใจดีนะ สุดท้ายเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่รู้สึกว่ากลับไปได้จะไม่ซื้อเนี่ยก็คือสายหนัง Apple Watch อาจจะซื้อเป็นสายที่มันเป็นสายไนลอนของเขานะคะ มันจะได้ใช้ได้แบบ worry free หน่อย แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบแกะเปลี่ยนทุกครั้ง เพราะว่าอย่างไอสายไนลอนเนี่ยเราก็ยังใส่ไปว่ายน้ำได้ เรายังใส่ไปยิมได้นะ แต่ว่าถ้าสายหนังเนี่ยใส่ไปยิมก็คือแบบเออคงน่าจะพังนะคะ น่าจะพังเร็ว ต่อที่ชิ้นที่สองนะคะ ที่คิดว่าจะไม่ซื้อนะคะ ก็คือเจ้า sneaker นะคะ รุ่น Advantage นะ จะบอกว่าไอ้ sneaker ตัวเนี้ยมันมันแข็งมาก หนังมันแข็งนะสำหรับตัวเบล คือใส่ก็โอเคก็สวยแหละ แต่สบายไหม คือรองเท้า Hermes ไม่มีคำว่าสบายนะ <laughs> แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น sneaker อะแล้วหนังมันแข็งอะคือเดินได้ทั้งวันเนี่ย เบลก็เดินได้นะ คือเบลก็เคยใส่เดินมาแบบเก้าโมงเช้ายันหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งแบบเนี้ย แต่กลับมาก็คือปวดขา คือเท้าฝ่าเท้าคือแบบระบม <laughs> เออ เพราะว่าหนังของเขาอะแข็งนะคะ ก็ ก็เป็นรุ่นที่รู้สึกว่า เออ ใส่ไม่สบายนะคะ ถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ย ไอตัวที่เบลมีเนี่ยมันเป็นสีดำด้วยนะคะ เบลรู้สึกว่ารองเท้า sneaker สีดำเนี่ยมันแต่งตัวยาก ก็ย้อนกลับไปได้หนึ่งจะไม่ซื้อรุ่นนี้ จะซื้อรุ่นที่มัน comfy กว่านี้ อาจจะเป็นตัว bouncing sneaker นะคะ ที่ได้ข่าวมาว่ามันแบบสบายมาก แต่เบลก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปลองนะคะ ยังไม่มีโอกาสซื้อ คือ <laughs> ส่งไปขอ เอส เอ อะ ทั้งสามคนอะ bouncing sneaker เนี่ยก็ยังไม่เคยได้เลยนะคะ อ่ะ มาต่ออันที่สามนะคะ ที่ย้อนกลับไปได้จะไม่ซื้อก็คือถังส้มค่ะ เจ้าถังส้มเนี่ยแม้ราคาค่าตัวน้องเนี่ยจะค่อนข้างไม่ได้โหดร้ายมากนักนะ เมื่อเทียบกับสินค้าอื่นๆของ Hermes เนี่ย แต่ว่าจุดประสงค์ของเบลตอนแรกก็คือเข้าใจว่าจะเอาถังมาเนี่ย แล้วก็เก็บของเล่นเนาะ แล้วก็แบบเปิดปิดถังอะไรเอ่ย อ่ะ เก็บของเวลาจะใช้ของค่อยเอ่อเปิดออกมา แต่ปรากฏเพื่อนๆเชื่อไหมว่าไม่ได้เปิดเลยอ่ะ อีถังเนี่ย <laughs> คือถ้าเพื่อนๆกะว่าจะซื้อมาเก็บของแล้วแบบปิดผนึกมันเนี่ย ก็โอเคได้ แต่ถ้าคิดว่าจะเปิดปิดบ่อยๆเนี่ย ถังเนี่ยไม่ใช่ตัวเรื่องนะคะ เปิดปิดทีนึงเนี่ยลำบากมากนะ กว่าแบบจะงัดแกะไอ้มันออกมาแล้วก็เปิดเนี่ย คือค่อนข้างยากเลยทำกลายเลยกลายเป็นว่าถังเนี่ยวางเฉยๆประดับบ้านอย่างเดียวนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนแรกเบลตั้งใจจะเอามาซื้อไว้เก็บของเล่นให้ baby เนาะ แล้วก็กะจะวางไว้ในมุมของ baby ปรากฏว่าตอนแรกที่เบลลูบเนี่ย เฮ้ยมันไม่คม แต่ว่าคุณแม่ของเบลเนี่ยเขามาจับใหม่แล้วเขาบอกมันคม เออเบลก็ ก็ไม่แน่ใจเนาะ ไม่ได้ไปลองจับใหม่ แต่ แต่ แต่พอคุณแม่บอกว่าคมอ่ะ ก็เลยไม่ได้เอามาวางไว้ในมุมห้อง baby นะ เราก็ต้อง เออเอาไปวางไว้ตรงอื่น มันอาจจะไม่คมสำหรับผู้ใหญ่นะ แต่ แต่ แต่มันอาจจะ คมไปนิดนึงสำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ก็กลายเป็นว่าถ้าย้อนกลับไปได้ก็อาจจะไม่ซื้อนะคะ เพราะว่า กลายเป็น เอ่อเอามาวางตั้งเฉยๆอ่ะแล้วก็ถังเนี่ยมันเป็น กระดาษนะคะยังดังนั้นเนี่ยถ้าจะมีการทำความสะอาดบ้านหรืออะไรใด ๆ ก็ตามเนี่ย ถ้าจะมีการถูบ้านเอ่ยก็ต้องระวังน้องถังนะคะ ถ้าน้องถังโดนน้ำก็คือจบนะคะ ก็ไม่รอดโอเคไปต่อกันที่ชิ้นที่สี่นะคะ ที่จะไม่ซื้อนะคะก็คือบรรดา Twilly นะคะ เพราะว่าจากการที่เบลมี Twilly มาเนี่ย เบลแทบจะไม่ใช้พันกระเป๋าเลยทุกคน แล้วเบลก็รู้สึกว่าลาย Twilly ที่เบลได้มาเนี่ย มันยังไม่ค่อย ตรงจริตกับเบลนัก แล้วเวลาเบลไปพันกระเป๋าเนี่ยเบลรู้สึก รู้สึกไม่ค่อยชอบนะคะแล้วรู้สึกว่าแบบถูกใจ ลุคของกระเป๋าโดยที่ไม่มี Twilly มากกว่านะคะ ก็เลยถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยบรรดา Twilly คงแบบไม่เอาแล้วนะคะ เพราะว่าคงไม่ได้เอามาใช้ผูกกระเป๋านะคะ กระเป๋าเบลชอบเป็นลุคแบบ clean clean ไปนะคะ ชิ้นถัดมานะคะ ชิ้นที่ห้านะคะ ที่เบลจะไม่ซื้อเนี่ยก็มาจากหมวดหมู่แฟชั่นจิวเวลรี่นะคะ สิ่งที่เบลไม่ซื้อก็คือเจ้าตัว ซี ดี ซี ยี่สิบสี่ นะคะ คือ ตอนที่ซื้อเนี่ย ก็ถูกใจสีชอบสีแดงนะคะเอ่ออะไหล่เนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็น rose gold ก็จะดี แต่ว่า ได้มาเป็นสีทองตอนนั้นก็เออไม่ไม่แย่แล้วก็มันเป็น สีแดงไอ้ Rouge de Corps ที่เบลชอบมากๆเนาะ แต่สาเหตุที่ถ้าเบลย้อนกลับไปได้จะไม่ซื้ออีกอ่ะเป็นเพราะว่า แอบรู้สึกว่า สไตล์มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะค่ะพอเอามาเอามาใช้จริงเนาะเออเบลรู้สึกว่าแบบ ซี ดี ซี เนี่ยมันมันเคย popular มากๆเนาะไอตัวอันใหญ่เนี่ยแต่ก็หลายปีมาละ ตอนนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยอินกับลุคนั้นแล้วอะค่ะแม้ตัว ซี ดี ซี ยี่สิบสี่ เนี่ย ยี่สิบสี่ มันจะทำมาแบบไซส์เล็กลงนะ แต่ แต่เบลก็กลายเป็นว่าใส่แต่ตัว Fine Jewelry นะคะไอตัว ซี ดี ซี Fine Jewelry ไม่เอาน้องมา stack คู่ด้วยกันด้วย รู้สึกว่า มันก็กลายเป็นเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ใส่ ซี ดี ซี อย่างเดียวเปล่าๆ ก็กลายเป็นแบบ รู้สึกไม่ค่อยชอบลุคนั้นแล้วเท่าไหร่ด้วยนะคะ ก็ เออวางน้องไว้ทิ้งไว้นานมากคือแบบไม่หยิบมาใช้เลย <laughs> เออ ก็เลยรู้สึกเอ๊ะย้อนกลับไปได้คงคงไม่เอาแล้วค่ะตัว ซี ดี ซี ยี่สิบสี่ นะคะอืมรู้สึกว่าเราอะไปสายไฟ รู้สึกว่าตัวเบลเนี่ย พอมี ซี ดี ซี ที่มันเป็นตัว Fine Jewelry ปุ๊บแล้วเนี่ยมันมันจบแล้วอะมันจบแล้วอะแฟชั่นที่มันเป็นตัว ยี่สิบสี่ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจนะคะ โอเค ทั้งนี้ตอนนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ preference นะ ถ้าเพื่อนๆยังชอบอยู่ก็ซื้อได้นะคะ quality ของสายหนังอะไรมันก็ยังดีอยู่ มันมันแล้วแต่ สไตล์การแต่งตัวของแต่ละคนนะคะ ว่าแบบจะชอบหรือไม่ชอบนะ โอเคไปต่อที่เบลจะ ไม่ซื้อ ก็คือเจ้า เชือกรองเท้านะคะ เชือกรองเท้า Hermes คือ ตอนที่ซื้อมันก็ออกแนวแบบซื้อมาเป็นของฝากเนาะซื้อเป็น souvenir จากช็อป Petit H แต่ก็แอบคิดตอนเนี้ยว่าราคามันก็แรงไปหน่อย แล้วก็พอเบลเอามาผูกกับรองเท้าจริงๆอะสายมันแอบสั้นไปนิดนึงนะแอบสั้นไปนิดนึง แล้วก็ Petit H เนี่ยแม้มันจะไม่ได้มีขายที่ไทยเป็นประจำหรือที่ดูไบเป็นประจำเนี่ย แต่ถ้าเรามีโอกาสไปที่อเมริกาอย่างเงี้ย Petit H ก็คือแบบ ก็มีอ่ะมีตลอดของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าเออย้อนกลับไปได้สงสัยก็ไม่ซื้อดีกว่า แล้วก็ไอของจาก Petit H อ่ะมันมันมาสะสมยอดเข้าโปรไฟล์เราอะไม่ได้ด้วยนะคะอืมอันถัดมานะคะที่ยังไม่ซื้อก็คือกระเป๋าตังค์ Silk in Wallet นะไอใบอันเล็กๆของเวลนะ เดี๋ยวขึ้นพวกคลิปอะไรแทรกไว้เนาะหรือขึ้นรูป สาเหตุที่ไม่ซื้ออีกก็เพราะว่าไม่ได้ใช้เลยทุกคน คือตอนเนี้ยของเวลเองก็พกน้อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังชอบตัว Kawi Duo มากกว่านะ หรือว่าตัวไอ้ mini pocket ที่มันมาจากตัวเข็มขัด Kelly Pocket นะคะ ก็ก็กลายเป็นว่าหยิบสองใบนั้นมากกว่าไอ้ตัว Silk in Wallet อะไม่ไม่ได้หยิบไปใช้เลยค่ะ เพราะว่าเกินความจำเป็นใบใหญ่เกินไป แล้วก็เป็นสีเขียวอ่อน ซึ่งทำให้เรารู้สึกกังวลเข้าไปอีก จริงๆสีก็ไม่น่าเกี่ยวเนาะ เพราะว่าไอ้ตัว Pocket อันเล็กๆจากเข็มขัดมันก็เป็นสี clear อืม แต่เอาเป็นว่า เออ ไม่รู้ทำไมล่ะ Silk in Wallet อะเบลไม่ได้ ไม่ได้หยิบไปใช้เลยนะคะ มัน มันใหญ่เกินความจำเป็นของเบลนะตอนนี้ <laughs> ก็เลยถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ย เออ จริงๆไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อ อืม ไม่จำเป็นต้องซื้อ อันถัดไปถ้าย้อนกลับไปได้จะไม่ซื้อก็คือเจ้าโรดิโอ สีเหลืองล้วนที่ไปได้มาจากที่สนามบินเนาะ ตอนนั้นก็เรียกว่าแบบ เออ ขาดสติไปหน่อย คือจริงๆก็บอกกับตัวเองแล้วก็รู้ตัวเองอยู่แล้วนะว่าโรดิโอเนี่ยอย่าไปซื้อเยอะ เพราะว่าตัวหนึ่งอะสองสามหมื่น มีห้าตัวเนี่ยก็แสนหนึ่งแล้วนะ <laughs> มันก็เป็นแค่แบบม้ามาห้อยกระเป๋าอะไรเงี้ย เออ แล้วก็เรามีตัวเพกาซัสน่ารักมีปีกของเราอยู่แล้วเนาะ เออ โรดิโออย่าไปซื้อเลย อันนี้ก็ท่องบอกตัวเอง แต่ว่าพอไปเจอที่สนามบินปุ๊บ เออ เป็นไงก็ซื้อมา ซื้อมา แถมเป็นสีเหลืองล้วน ถามว่าสีเหลืองล้วนก็น่ารักดี ก็สดใสดี แต่ตัวเองลืมไปว่า กระเป๋าที่มีเนี่ย อืม อ่ะ ตอนนี้ก็ดีเบตให้ตัวเองในหัวว่าแบบจริงๆเรามีสีสีทองกับสีอีทูมันก็น่าจะพอเอาไปได้กับสีเหลืองล้วน เออ มันก็พอได้อะ แต่ถามว่าแบบในใจเป็นคนที่แบบชอบสีเหลืองขนาดนั้นไหมอะ ก็ไม่ใช่นะคะ เออ ถ้าจะย้อนกลับไปได้ก็จะบอกตัวเองว่า เออ อย่าซื้อเลย แล้วก็โรดิโอมันไม่ได้หายากนะ โรดิโอมันก็ แม้จะเป็น monotone ก็เถอะ มันก็มีเรื่อยๆ มันก็ยังหาซื้อได้เรื่อยๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบซื้อนะตอนณตอนนั้นนะคะ เอาสีให้มันแบบถูกใจเราจริงๆดีกว่านะคะ เราค่อยซื้อ อันถัดไปก็คือเจ้า Kelly Twilly นะคะ ก็คืออยู่ในหมวด charm แต่จะบอกว่า Kelly Twilly เนี่ยซื้ออยู่ดี แต่ที่จะไม่ซื้อก็คือคิดว่าจะไม่ซื้อสีน้ำเงินอันนี้นะ รู้สึกว่าย้อนกลับไปได้จะ pause ตัวเอง แล้วก็บอกว่าไม่ต้องรีบ ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ ยิ่งกระเป๋าเราเนี่ย มันก็ไม่ได้ match อะไรกันเลยนะ กับอี charm Twilly สีน้ำเงินอะไรเงินตัวเนี้ย คืออยากได้ Twilly อยากได้ Kelly Twilly แหละ แต่อยากแต่ตัวเองควรจะรอให้มันได้ในสีที่อยากได้มากกว่านะคะ ตอนนั้นก็คือแบบเออดีใจเกินไป ดีใจเกินไป แล้วก็ลืมคิดเนาะ ปรากฏว่าสีน้ำเงินมาเนี่ย คือโรดิโอสีเหลืองอะเรายังพอถูไถนะว่าเหลืองกับเหลือง เราเข้ากับโกอะไรโกฮาร์ดแวร์มันพอไปได้ แต่อี Kelly Twilly ที่เบลได้มามันเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เป็น buckle เงิน โอ้มัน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 เอาตรงๆ ก็ห้อยมันก็ห้อยได้แหละ แต่มันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เราก็รู้สึกขัดใจนิดนึงเนาะ แล้วก็ราคาน้องก็แบบไม่ใช่ถูกๆนะคะ แม้มันจะถูกกว่าราคาที่ซื้อในช็อป เพราะว่าได้จาก duty free มันก็ไม่มี tax นะ แต่ก็เนี่ยแหละ ย้อนกลับไปได้คงไม่ซื้อนะคะ คงจะรอสีที่ถูกใจจริงๆนะ สิ่งสุดท้ายชิ้นที่สิบนะคะ ย้อนกลับไปได้จะไม่ซื้อเนี่ย ก็คือผ้าพันคอขนาด เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ นะคะ เบลเนี่ยเคยมีเบลมีอยู่ผืนเดียว แต่ถามว่าผืนนั้นจะซื้อไหมผืนนั้นจะซื้อแหละ เพราะเบลชอบลายนะคะ ชอบลายม้ามีปีกนะคะ ม้าม้าใส่ผ้าคลุมซูเปอร์เฮชนะคะ แต่ที่จะไม่ซื้ออีกอะคือไซส์ เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ คืออีไซส์เนี่ยแหละ คือเบลยังหาทางใช้ประโยชน์กับมันไม่ได้นะคะ นอกจากเอามาผูกเป็นผ้าพันคอให้กับน้องเออร์มี่นะคะ ก็เออร์มี่เครื่องประดับแพงมาก เพราะว่าอย่างตอนเนี้ยผ้าพันคอที่เบลชอบในการเอามาใช้เนี่ยคือเอามาใช้ทำเป็นเสื้อนะคะทำเป็น tops การที่จะทำเป็น tops ได้เนี่ยต้องขนาดสักประมาณ เก้าสิบคูณเก้าสิบ นะคะไอ้เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ เนี่ยเล็กเกินไปนะคะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็น top ที่เป็นแบบ crop tops นะคะ ก็เออแล้วก็รู้สึกว่าผ้ามันก็แอบบางนิดนึง เอาเป็นว่าถ้าเบลย้อนกลับไปได้เนี่ย ก็จะไม่ซื้อผ้าพันคอขนาด เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ นะคะ เบลก็คงซื้อเป็น เก้าสิบคูณเก้าสิบ นะ ที่เบลเอามาทำเป็นเสื้อได้นะคะ เอาล่ะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สิบ สิ่งที่ถ้าย้อนกลับไปได้เบลจะไม่ซื้ออีกนะคะ แล้วก็อัปเดตสั้นๆเกี่ยวกับชีวิตของเบลนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Bell Likes Review ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย